ก็ใช่ อืม มาด้านด้านอีกด้าน
เทปนับครับ เข้ามาเลยครับเทปนับล่าเริงเกินจริง นับห้า สี่สามสอง
กลับมาอย่างสนุกสนานนะฮะยังอยู่กับรถโรงเรียน First Class ของเรานะครับผมสำหรับเบรกนี้ได้รู้กันแน่นอนว่าใครจะโดนทำโทษ
โอ๊ยทำไมนั่งกันหมดล่ะ เหนื่อย
ตอนนี้ก็มาถึง
ครับ
ที่สามนะครับก็หวังว่า คือที่คว้ากันไปเรียบร้อยแล้วสองคะแนนถ้าเกิดได้สามคะแนนเต็มนี่
ใช่ครับแต่ที่โหลก็จะโดนทำโทษไปนะฮะตัวเต็งก็เหมือนเดิมครับตั๊กบริบูรณ์
เรา ถ้าเกิดว่าข้อนี้ตอบผิดได้หนึ่งคะแนน ตอบถูก
เสมอกัน
เสมอกันก็ลงโทษ
โดนคู่
กอดคอ
โน้ตอก ยืนบนนะยืนบนนะ
วางวางแล้วเดี๋ยวให้ดู
ต่อต่อคิว
ต่อแถวเลยต่อแถวเลย
เดี๋ยวดูของจริงด้วยนี่ของพี่บอลเนี่ยตัวจริงอ่ะดูพี่บอล
พี่ไม่ทำน้อง เต็มที่ เดี๋ยวไม่โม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 ให้ มาเข้าแถวเลยนอกนั้นเข้าแถวเข้าแถวต่อแถวเลยข้ามคนละลูก
ยืนเรียงหน้ากระดานเลยฮะ
คนละลูก
และแหม
ผมเคยเล่นเป็นเด็ก
แกร่ง
สัมภาษณ์ได้เคยเดินมานี่ประจำ เวลาเล่นอะไร
โอ้โหนี่เลยโอ้โห มาพร้อมครับมา หน้ากระดานเรียงหนึ่งเลย แรกมา พี่บอลซ้ายขวาตั้งหันหลังหากล้อง
เอาพวกไปทันแล้วเต็มที่ครับ
เมื่อกี้นี้ ผมตาฝาดไปหรือเปล่า
แหวกอากาศไปแหวกอากาศไง
คิดดูขนาดแหวกอากาศยังฟิวขนาดนั้นแล้วเมื่อกี้โดนขาจะดังหนัก
ตากล้องมา
อีนุ้ยนะอีนุ้ย
ว่าช่วงนอกเนี่ยยังไม่ยังยังว่างอยู่นะฮะบาร์ยังว่างอยู่เอาพร้อมแล้วเริ่ม โจ๊กมา
รักกัน
รักกันรักกันรักกัน
มาเซ็นเลยครับด่วนเลยเร็ว
สี่ทุ่มเลยเหรอ
เนี่ยห้องน้ำอยู่นี่
เดินมามองพวกเรา
เดี๋ยวทำไมถ้ามาใกล้ๆทำไม อ๋อนี่ พี่น้อง
ห้องที่หนึ่ง
ครับห้าสี่สามสองหนึ่ง
ก่อนเข้าสู่รถโรงเรียน
พัดพัดครับ เทคนิคเดินห้องอับครับด่วนเลยเร็ว
เริ่มครับ ตอนนี้ก็สามารถตัดสินได้นะทีมที่ชนะคือทีมไฟสุพรรณวา
โอ้ล็อกอินทวิตเตอร์ เก่งปะ
เพลงครับพร้อมลุย ห้า สี่สามสองกล้องเคครับตอนนี้มองกล้องเค ห้า act ครับห้า action นะครับหนึ่งสองสาม act ที่หนึ่ง act ที่สอง act ที่สี่ act ที่ห้าหน้านิ่งหน้านิ่งหน้านิ่ง act ที่หกหน้านิ่งนิ่งเลยนิ่ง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 หกหกหกนิ่งเลยนิ่งเลยนิ่งเลย นิ่งเฉยเฉยนิ่งเฉยๆนะครับหน้านิ่งเฉยๆถ่ายหนังสือรุ่นถ่ายหนังสือรุ่นถ่ายบัตรประชาชนครับหน้านิ่งหนึ่งสองสาม เออ โอเคครับโอเคครับ นับแบบครับหนู แค่นี้เลยถูกครับ นี่โพสถูกหมดแล้วนะครับ